สวัสดีครับพบกับ ท๊อปเซลนะครับวันนี้ ท๊อปเซลจะมานำเสนอนะครับรถ Test Drive นะครับจากกรุงเทพมหานครนะครับรถรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรถ Toyota Yaris นะครับ 1.2S นะครับปี 2018 นะครับสภาพยังเหมือนมือหนึ่งนะครับระบบฟังก์ชันข้างในนะครับเต็มรูปแบบนะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อ ท๊อปเซลตลอด 24 ชั่วโมงนะครับตามเบอร์โทรที่อยู่ข้างล่างนะครับหรือว่าติดต่อทาง Facebook ได้นะครับรถรุ่นนี้ก็จะมีระบบเซ็นเซอร์ครับอย่างที่เห็นไปเมื่อกี้แล้วก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับรอบคันนะครับที่เปิดประตูแบบโครเมียมนะครับแล้วก็ เป็นที่ปรับกระจกแบบไฟฟ้านะครับอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นระบบแบบ Push Start นะครับรถรุ่นนี้ก็จะใช้ระบบปุ่ม Push Start นะครับไม่ต้องเสียบกุญแจนะครับเพิ่ม ความสะดวกสบายให้กับลูกค้านะครับแล้วก็พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับพวงมาลัยรุ่นนี้นะครับก็จะปรับได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับแล้วก็ปรับเสียงหรือว่า รับโทรศัพท์นะครับในยามขับรถได้นะครับระบบแอร์เป็นระบบแอร์อัตโนมัตินะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับความปลอดภัยนะครับของลูกค้าเป็นที่หนึ่งนะครับระบบแอร์แบ็กนะครับเกือบรอบคันเลยนะครับรถรุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ ทำความสะอาดได้อย่างง่ายมากนะครับลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อนะครับแล้วก็เป็นระบบ ก็จะมีระบบจอนะครับเป็นระบบวิทยุหรือว่า MP3 หรือว่า PCD นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่สำคัญเป็นระบบกล้องหลังนะครับกล้องหลังอย่างชัดเจนมากครับสนใจติดต่อท๊อปเซลตามเบอร์นี้นะครับขอบคุณครับ